เช็คดูหัวมันกันนะครับ เกษตรศาสตร์ 50 อันนี้เป็น ตรงนี้จะเน่าทุกปีนะครับ ปีนี้เช็คดูตอนนี้ยังไม่เน่านะครับ 6 เดือนนี่ หัวตรงนี้ก็โอเคก็พอได้ครับ ยังไม่ถึงก็ขวดน้ำมาหน่อยนะครับ ขวดน้ำ6 6 0.6 600 มิลลิลิตร ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ มันนี่มาตีนปลายนะครับ เกษตรศาสตร์ 50 ที่เห็นมา ตอนนี้ยังไม่เน่าเลยครับนี่ กลางสวน ก็กกนี่เราสำรวจหลายที่นะครับ อันนี้ตรงนี้ที่มันเน่าปีที่แล้วครับ ปีนี้ก็ทำการ ก็คือมาสำรวจดูครับเน่าไหม ตอนนี้ไม่เน่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีก กกหนึ่งครับ ตอนนี้เป็นขางสวน สุ่มครับสุ่มเป็นจุดๆครับ ไปกันต่อเลยครับ ขออนุญาตกบกันครับ โกยก็ต้องระวังครับผมต้องระวังไม่อยากไม่ให้มันเป็นแผล ตรงนี้คือช้ำน้ำสุดแล้วครับนี่ 0060ก็ใส่ไปแล้วครับ ใส่เพื่อให้ใบมันร่วงแล้วนี่ดูความโปร่งแสงครับ โปร่งแสงผมทำอีกคลิปแล้วนะครับ เป็นคลิป ว่าด้วยการใส่ 0060 นะครับ ก็คือทดลองใส่เรามาติดตามผลดูครับ โอเค ไปดูอีกกกเลยครับ โกยไปแล้วครับรอยโกยสุ่มไปแล้วรอบนึงนี่ตรงนี้กลางสวนครับ ถัดมาอีก 5-6 ร่อง ตรงนี้นะครับรอยหมามันโกยแล้วด้วย ที่แรกว่าจะไม่ถ่ายคลิปอะถ่ายให้ดูกันหน่อยครับเพราะว่ามัน กระเทินแล้ว6 เดือนนะครับนี่ ใบร่วงครับเหลือแต่ชั้นบนครับ เปิดอีกสักรอบครับ โอ้ยถลอก ลืม6 เดือนนะครับ6 เดือนเต็ม6 เดือน 2 วัน นี่ก็หัวครับตรงกลางนี่ก็ โอเคไม่เน่าครับ สี่หัวครับสีกนี้ เอาจาก10 กว่าหัวพอครับกกนี่ขอจาก12 หัวพอครับไม่เอามากครับ ปีเราทำดกเยอะไปหน่อยครับ ปีเราฉีดพวกสาหร่ายทะเลนะครับ นี่ครับ3 ขวดน้ำนะครับ6 เดือน หัวนี้ก็ใหญ่ครับ ถ้า6 เดือนได้ประมาณนี้ก็ถือว่าพอใจแล้วครับ เพราะว่าตอน10 เดือนขึ้นนี่มันจะ หัวมาแต่ไหนไม่รู้ครับ ผมลองแล้วครับใหญ่กว่า81นี่ครับ ปลูกใส่กันเนี่ยพอแต่ขามมา10 เดือนเนี่ย โอเคนะครับนี่สองก๊กเนี่ยเราสุ่มกัน มากลางสวนเลย ว่าตรงนี้จะน้ำมันจะเป็นแอ่งสุดแล้วครับ ถ้าตรงนี้ไม่เน่าก็ตรงอื่นก็คงไม่มีปัญหาแล้วครับผ่านเราผ่านฉลุยครับปีนี้ ก็เขามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าท่านใดยังไม่ได้กดติดตามมาเขามาคอมเมนต์นะครับนี่ ปีที่2นะครับที่ใส่เกษตรศาสตร์50ครับ หัวน่าจะยาวอยู่ครับนี่ เพราะว่าร่องใหญ่ครับ ปีนี้ไม่ได้ไถเบิกนะครับรถไถเข้าไม่ได้ครับ ก็บางแปลงหนึ่งก็ไถเบิกครับแต่แปลงนี้ไม่ได้ไถเบิก ก็กลบนะครับ นี่ก็ดูว่ามันตัวนี้ขึ้นพ้นน้ำเลยนะครับนี่ปักไม่ลึกด้วยครับ ปักประมาณ3ตาครับ ก็เวลาปลูกก็ต้องระมัดระวังครับอย่าให้มันลึกเกินครับ มีโอกาสเน่าครับถ้าเสียบลึกเกินนี่ ให้มันลอยๆ ขึ้นมาอย่างนี้แหละครับ กบครับ กบบางๆพอ อากาศจะได้ถ่ายเทดี สวนนี่ค่อนข้างโปร่งแสงดีนะครับ เพราะว่าใส่0060ไปแล้ว ก็อย่าลืมไปกดดูคลิป อีกคลิปหนึ่งด้วยนะครับที่ผมจะพูดถึงเรื่องการใส่ปุ๋ย0060ผมทำแปลงนี่แหละครับแต่พูดไม่ได้โกยหัวมันให้ดู โอเคคร่าวๆนะครับ ลำมันก็ตาทีๆนะครับ คลิปนี้ก็คงขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับนี่ สูงมากครับต้นมัน ปลูกห่างนะครับปลูกเป็นเมตร 20นะ ต้นก็จะไม่มีการยืดครับตาไม่ยืดครับ เจริญเติบโตแบบ ปกติครับเจริญเติบโตต่อเนื่อง ไม่มีการแย่งแสงกันครับ ปลูกทีนี่เบียดกันนะครับต้นมันจะเบียดกันขึ้น คลิปนี้ก็กอล์ฟลูกชาวนาก็คงขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ